สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และควรลบจำนวนจากหลักขวาสุดก่อน มาดูตัวอย่างกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะมาหาผลลบของ สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง ลบด้วย สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง ค่ะ สิบห้าจุดสี่เจ็ดสอง และ สามจุดศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ ต่างก็เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งค่ะ อันนี้ก็จะง่ายนะคะ เวลาที่เรามาตั้งลบนะคะ นักเรียน อ่า นี่ครูได้ขีดเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า วิธีการนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราเนี่ย เขาจะให้เหมือนเป็นช่องสี่เหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่ต้องเขียนติดกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวเลขกันค่ะ อ่ะ ของครูครูจะใส่มาจากข้างหลังนะคะ จะได้แบบพอดีกับช่อง อ่ะ ใส่จุดให้เรียบร้อย อ่ะ นี่ใครจะเขียนจากด้านหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย อ่ะ ทีนี้บอกแล้วว่าจำนวนหลักเท่ากันเนี่ยมันก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าหลักการก็คือเราจะต้องวางหลักให้ตรงกันค่ะนักเรียน อ่ะ หนึ่งนะคะ อยู่ในหลักส่วนพันนะคะ ก็ใส่ให้ตรงเลขสอง ซึ่งอยู่ในหลักส่วนพัน ห้า ตัวนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ นักเรียนก็วางให้ตรงเลขเจ็ดค่ะ เพราะเลขเจ็ดอยู่ในหลักส่วนพัน ต่อไปเลขศูนย์นะคะ ศูนย์อยู่ในหลักส่วนสิบ ต้องตรงกับเลขสี่ ซึ่งอยู่ในหลักส่วนสิบค่ะ อาจจะสังเกตว่าจุดเนี่ยจะอยู่ตรงกันนะคะ ไม่ว่าจะบวกหรือลบนะคะ อาจากนั้นสามค่ะ สามอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ต้องวางให้ตรงเลขห้า เพราะห้าก็อยู่ในหลักหน่วย อ่า แล้วก็หนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาทำการลบนะคะนักเรียน ลบแบบไม่มีการกระจายนะคะ หรือว่าเราจะไม่ต้องยืมเลยนะคะนักเรียน อ่ะ จากหลักขวาสุดก่อน เอาสองลบหนึ่งได้หนึ่ง ต่อไปเจ็ดลบห้าได้สอง สี่ลบศูนย์ได้สี่ เจอจุดใส่จุดก่อนค่ะ เอาห้ามาลบสามได้สอง หนึ่งตัวนี้นะคะ นักเรียนไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาค่ะ ก็จะตอบ สิบสองจุดสี่สองหนึ่ง ค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทย อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งข้อ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อสอง ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด ลบ ศูนย์จุดแปด นะคะ ศูนย์จุดเก้าสองเจ็ด เป็นทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ ส่วน ศูนย์จุดแปด เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการวางกันเลยค่ะ วางหลักนะคะ อ่ะ ครูบอกแล้วครูจะใส่มาจากข้างหลัง จะได้พอดีช่องเลย ใส่เจ็ดมาก่อน สอง อ่ะ เก้า อ่ะ ใส่จุดนะคะ ใส่ศูนย์ ศูนย์จุดแปด บอกแล้วว่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ฉะนั้นการวางหลักสำคัญมาก นักเรียนดูตัวเลขนะคะ อ่ะ แปด ของเรา แปด อยู่ในหลักส่วนสิบนะคะ นักเรียน ฉะนั้นนักเรียนต้องวางให้ตรงหลักส่วนสิบค่ะ เก้า นะคะ เป็นหลักส่วนสิบ จุดนะคะ อ่ะ ใส่ศูนย์ด้านหน้าอยู่ในหลักหน่วย หรือใครวางไม่ถูกนักเรียนเอาง่ายๆ ให้จุดมันตรงกันนะคะ ให้จุดนี้มันตรงกัน แล้วก็ที่เหลือที่เป็นช่องว่างนักเรียนก็สามารถใส่เลขศูนย์เข้าไปค่ะ อ่ะ ย้ำว่าหลักเดียวกันหรือว่าดูง่ายๆ ให้จุดตรงกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นลบเลยค่ะทีนี้ เจ็ดลบศูนย์นะคะ ได้เจ็ด สองลบศูนย์ได้สอง เก้าลบแปดได้หนึ่ง อ่ะ ใส่จุดค่ะ ศูนย์ลบศูนย์แน่นอนได้ศูนย์ค่ะ ตอบค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด อ่า นี่มีตัวอย่างสองข้อนะคะ สรุปค่ะนักเรียน อ่า สรุปก็คือการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และควรลบจำนวนจากหลักขวาสุดก่อนนะคะนักเรียน เอาง่ายๆก็คือวางจุดให้ตรงกันก่อน แล้วก็ลบกันได้เลยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทำแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหนึ่งสาม นะนะ อ่ะ เจ็ดจุดหนึ่งสาม หาผลลบอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า สามสิบสาม นะคะ ถ้ามีช่องก็ใส่ให้ง่ายหน่อยนะคะ อ่ะ ที่เหลือข้อสองใหญ่ก็ไปคิดในเศษกระดาษแล้วเอามาเขียนคำตอบค่ะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ